สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราช่องสีดอทันใจนะคะ วันนี้เรามีอาหารมีแตงมีกล้วยมีแตงโมนะคะ
ถอย
เดี๋ยวนี้คุณพ่อจะเทให้กินเลย เพราะว่าคุณพ่อต้อง
อยู่นี่แหละ
ไปหาคุณยาย วันเพ็ญด้วยนะคะ
มือมึงใหญ่ตะกร้ากูแตก
ใช่ตะกร้าแตกเพราะมือใหญ่ ต้องขอบคุณป้าอ้อยนะคะ ที่ช่วยค่าอาหาร คุณตาทันใจกับคุณยายวันเพ็ญ พอดีไม่ว่างค่ะ เพิ่งได้มาถ่ายตอนเย็นนะคะ เราเลย ได้ถ่ายตอนคุณตาตอนเย็นนะคะ คุณยายก็ให้ตอนเช้า ถ้าถ่ายเป็นคลิปยาว สองเชือกนี้มันก็จะหลายนาทีนะคะ ก็เลยถ่ายคนละคลิปไปเลยง่ายดี โอ้โห ดูนะคะ แตงก็ลูกสวยมากเลยนะคะ แตง ออกมายืนมุมนี้ มุมกว้างๆพ่อก็ได้มาทำความสะอาดนะคะ พ่อไปหาปลามาวันนี้ วันนี้คุณตาไม่ค่อยกินน้ำนะ ร้อนนิดนึง เพราะมีลมเย็นทั้งวันนะ อืม คุณยาคุณตาพักงาน สบายขึ้นไปอีกหลายเติบหนึ่งเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำการแสดง มาหลายวันแล้ว ไม่ได้พาคุณตาออกเดินเลย เพราะเราไม่ได้ไปแสดง เดี๋ยวว่างๆจะพาคุณตาเดินเล่น เหมือนเด็กน้อยเลย นี่นะคะ วันนี้ได้คนละหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลย คุณยายวันเพ็ญกินจนแบบ ขี้เกียจกินนะคะ เยอะจัด พี่พี่ เอฟ ซี เปเก่ง เขากินคือจังเด็กหน่อยเนาะ กินทีละหน่วยทีละหน่วย ก็คือยายเลยเด้ยายเขาจับทีละสองสามหน่วยเลยเด้ถ้าบักแดงอ่ะ
ยาปตะกะ
อืม เหมือนแสนคูณเลยอ่ะ แสนคูณก็เก็บทีละหน่วยทีละหน่วย แต่อันนี้เขาจะไม่เลือกกินนะคะเขาจะกินผสมกัน แหมไม่หลบให้พ่อเลยเนาะ อย่างแต่บ่ได้กิน เขาอย่างแต่เขาบ่ได้กินนะ ไม่ได้ขุดเลยไม่เป็นยัง แต่รอบนี้ถือว่ากินเร็วอยู่นะ ปกติจะช้ามาก วันนี้ถือว่ากินเร็วอยู่นะคะ กินแบบจวดๆเลยรอบนี้ แหละ เก็บกล้วยกินทีละหน่วย คือจังบ่ฝ่าวนี่ ตา <laughs> โยนกินทีละลูกนะคะ แตงก็สวยมากเลยนะ น่าจะหวาน ถ้ามี พี เอฟ ซี ช่วยมาอีกก็จะซื้อให้กินอีกนะพรุ่งนี้คุณตา รอดูก่อน อืม อยากกินก็อยากกิน นาน <laughs> ทิ้งจ้า <laughs> รับไปเพื่อมีเกียรติเฉยๆ อืม หยิบเทื่อละสองสามหน่วยแม่คนเฒ่าแม่ จับทีละลูก ที เอฟ ซี คิดถึงนะเนี่ย คุณตา อือหือ จะดีใจชอบใจใหญ่เลยค่ะ กับเพื่อหูกินแบบอร่อยอร่อย อยากมีไม้ติดข้างปากจังเลย จับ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 เลยเสียง <laughs> พ่อก็ได้ ได้หญ้าไปให้คุณยายด้วยนะ หญ้ากับไม้ พรุ่งนี้พี่หมวยไม่อยู่นะ พี่หมวยลงทุ่งกับคุณยาย <laughs> คุณตา อืมเสียงรถ ใกล้หมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้ว ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ <laughs> อืมยังห่วงกินใบต้นไม้ด้วย แตงก็ต้องกินไม้ก็ต้อง กินเหมือนกัน สองจิตสองใจค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดฝั่งนี้ค่ะคุณตาหน่วยหนึ่งเนี่ยหายากจังเลยเนาะ นี่หมดแล้วนะคะ อือหือ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณครับหน่อย นาน ครับอะขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับวะ ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องสีดอทันใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ